สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผมวันนี้มานำเสนอฉู่ฉี่ปลาช่อนเจ นะครับ เราก็จะผ่ามะพร้าวผมใช้กะทิอ่ามะพร้าวสดนะผมวัตถุดิบก็จะมีปลาเจนะผมเราสามารถใช้ปลาซาบะปลาชะโดปลาทูก็ได้แล้วแต่เรา แต่ผมใช้ปลาที่ผมทำเองนะครับผมวิธีทำปลาดูใน YouTube ได้นะครับผมผมก็จะมีปลา มีพริกแกงแดงกะทิน้ำตาลเกลือ นะครับผมแล้วก็ผงชูรสนะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วขาวนั่นเองนะผมแล้วก็ มีพริกสดนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดนั่นเองนะครับ ผมก็จะผ่ามะพร้าวนะครับผมผมจะใช้กะทิสดมันจะอร่อยกว่าหอมกว่าแต่ถ้าท่านใดไม่มีก็ใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ สูตรวิธีทำพริกแกงผมก็ลงไว้ให้ใน YouTube แล้วไปศึกไปค้นหาดูได้นะผมแล้วก็ในการของการทำเอ่อ ปลาเจก็ไปดูได้นะผมไม่ว่าจะเป็นปลาเค็มปลาส้มปลาอะไรที่ผมทำลงไว้ครับผมสามารถมาทำฉู่ฉี่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ เราขูดมะพร้าวเสร็จแล้วเราจะคั้นเอากะทินะครับผมไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรไป ไปเคี่ยวให้มันแตกมันนะผมผมก็ใช้ปลาครับผมหั่นสไลด์สไลด์สไลด์หรือทำเป็นชิ้นตัวใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่เรา นะครับผมอืม เราก็จะหั่น เสร็จแล้วเราก็ผมก็จะเอาไป ดาดน้ำมันนะผมหรือว่าท่านใดจะสะดวกทอดก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมผมก็จะดาดน้ำมันพอแต่เหลืองๆนิดๆนะครับผมประมาณนี้ นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ตลอดมาการติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมประมาณนี้ผมจะดาดน้ำมันผมก็จะเอาที่คีบนะครับค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกประมาณนี้เนาะอืมนะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ผมก็ทำกับข้าวไม่เก่งนะครับผมแต่ว่าร่วมศึกษากันได้นะครับผม เสร็จแล้วผมก็จะ คั่นกะทินะครับผม อ่าผมอ่าน้ำมะพร้าวที่เราผ่าเมื่อกี้ น้ำมะพร้าวถ้าเราไม่ทานไม่ต้องทิ้งนะครับผมเอามาทำเป็น อ่ามาคั่นเป็นน้ำกะทิไปเลยมันก็จะมีความอร่อยยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้ ไม่เสียของเนาะ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์ครับล้าง ตับเรานะครับผมบำรุงตับ แล้วก็บำรุงร่างกายของเรานะครับผม ผมจะตั้งกะทินะครับผมแล้วก็ ฝาปิดหม้อด้วยถ้าท่านใดฝาปิดนะครับผมแนะนำว่าอย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะครับ เอ่อทำไมผมผมทำกับข้าวผมต้องทำให้มันแตกมันเนื่องจากว่าถ้ากระทำกะทิแตกมันอ่ะ ไม่ว่าจะทำแกงอะไรก็ช่างมันจะไม่เสียง่ายนะครับผมมันจะไม่เสียนะผมเอาไว้ข้างนอกเนี่ยสองสามวันก็ไม่เสียถ้าเราอุ่นไม่เสียนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าเราทำแบบไม่ได้แตกกะทิ เหมือนอย่างโรงเจที่ผมไปนะไปช่วยเขาทำนะก็เขาไม่ได้ทำกะทิแตกมันเพราะว่าญาติธรรมเขาไม่ได้กินแตกมัน ก็กับข้าวที่เอามาบางทีก็เสียนะเพราะว่ามันไม่ได้แตกมันเนาะอืมทำนองนี้แต่ผมก็เข้าใจแหละว่าสวเขาจะไม่ค่อยแตกมันนะบางที่ เราก็พอกะทิมันแตกมาเสร็จแล้วเราใช้พริกแกงลงไปใส่พริกแกงลงไปผัดผัดผัดให้มันหอมพอหอมปั๊บแล้วก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวบางท่านก็อาจจะใส่ผงชูรสนะผมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผมหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วก็ผัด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 ให้มันคลุกเคล้าให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ชิมรสชาติโอเคใส่ปลาลงไปพอใส่ปลาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หั่นใบมะกรูดผัก พริกสดเป็นฝอยๆแต่งหน้าพร้อมจัดเสิร์ฟนะผมผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมการปรุงก็ไม่ยากเลยเราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงเอานะครับผมสวัสดีนะครับ